ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่ผู้ใจบุญนะคะ เพิ่นฝันคักฝันแน่ฝันว่าเลขออกนะคะ เพิ่นจำได้แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นถืกร้อยกว่าบาทนะคะ จะถืกต่อใดเลขจะออกตัวใดในความฝันไปฟังไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลจ้า
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
แม่ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ แม่โทรมาสองสายหนูบ่ได้รับ
จ้าบ่เป็นหยังกันนะก็เข้าใจว่าน้องทิยาต้องยากเพื่อจ้า
ยากอยู่ค่ะ แม่สำบายดีอยู่บ่ค่ะ
จ้าสำบายดีอยู่จ้า ช่วงหนึ่งก็ยากยากบวชบ่หันกับแม่นปล่อยกับแม่นถือกแหละนนทิยา
เอา
<laughs> ถ้ายากตาแล้วพาแล้วตาอยู่อันของของยายเนี่ยของแม่เนี่ยแล้วพาตา
เอา
อืมแล้วพาตากับแม่ก็เลยยากก็บ่ได้ลงคลิปแต่แม่นลงก็สิถือกพุ่นล่ะ
ค่ะ
อันช่วงแม่ก็บ่ได้ฝันนี่หยังดอกแต่ว่ามีคนบอก น้องสาวบอกงวดที่แล้วน่ะบอกว่าอันหลานผู้ตายไปแล้วน่ะมาบอก
อืมเพิ่นฝัน
ว่านี่มา จ้าหลานชายที่ถือรถไฟทับอยู่ขอนแก่นนั่นล่ะหลานชายตายหลายปีแล้ว
ค่ะ
วันนี้แม่ก็เลยแวะไปกินข้าวน้ำน้องน้องก็เลยว่า หลานมาบอกเด้อซื้อเอาแน่ว่าแต่ว่าแม่ก็บ่ได้บ่ได้ฝันดอกว่ายาก
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าตัวใดล่ะ มันบอกสี่สี่เจ็ดเด้อว่าสันว่านั่นน่ะ
อืมอืมสี่สี่เจ็ดออกสี่สี่หก
มันบอกสี่สี่เจ็ดเด้อแม่ก็เลยว่ากันสี่สี่เจ็ดสี่สี่หกซื้อไว้น้ำแน่เด้อ แม่ก็เลยบอกเขาเนาะซื้อกันไว้มันหาเทียมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าแม่ก็แม่ได้ว่าหลายดอกได้สามสิบบาท
อืมถึงสี่สี่หก
จ้าสี่สี่แม่ได้สามสิบบาทแบบนี้
ตรงตรงเลย แล้วก็ได้สี่สี่อีกมันบ่ค่ะแม่
สี่สี่หกแม่ว่าได้ดอกแม่ซื้อสี่สี่แม่ตัดเอาแม่ซื้อสี่เจ็ดกับสี่สี่
อืมอืม
ได้ตัดเอา บัดนี้เลขหลานหน่อยมันว่าเข่าเพราะมันมันได้มันได้สามหก
ค่ะ
มันผิดไปแต้มหนึ่งของหลานน้อยนะแต่ว่าของแม่นี่
ค่ะ
อันน้องสาวบอกว่าหลานมาบอกมันบอกสี่สี่เจ็ด ได้พากันตัดเอารางบนวันนี้แม่ก็เลยยากแม่ที่แรกก็ไปถือโทรหานนทิยาแล้วแม่ยากตาแล้วพา
ค่ะ ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลก็เลยบ่ได้ลงคลิป
เพิ่นดีขึ้นแล้วบ่แม่
ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็อยู่อยู่ในขอนแก่นน่ะอยู่บ้านลูกสาวจะพักผ่อนอยู่นี่แหละจ้า
อื ม
บัดนี้ แม่ก็เลยฝันตอนอย่างที่ดอกฝันเรียกออกเลยแม่ก็มาฝัน แม่ก็ฝันว่าเห็นงูงูตัวหนึ่งเป็นงูสีเขียวแต่ว่ามันขดหัวผันอยู่หางแบบหัวเป็นกลมๆก็เลขศูนย์
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยคิดว่าเอองูนี่ก็จงเป็นเจ็ด วันนี้ การกลมๆต้องเป็นศูนย์งูตัวหนึ่งแม่ได้ตีหนึ่งเจ็ดศูนย์ อันนี้คือความฝันของแม่ดอกนี่ของฝันของแม่
ค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์
วันนี้แล้วมาแล้วแม่ก็บ่ฝันอีกว่าบ่ฝันหยังแม่ก็คิดอยู่ว่าต้องเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์แต่ผมว่าท่านปาก
ค่ะ
มาเมื่อคืนนี่แม่ฝันแม่ฝันดอกทะเดิดตึ๊บขึ้นตีสาม แม่ได้ฝันว่าไปไปใส่บุมีแต่คนตายพี่สาวที่ตายไปแล้วก็เห็นแม่ผู้ตายไปแล้วก็เห็นป้าผู้ตายไปแล้วก็เห็นเบิดดีใจกันแซวแซวหลาย บ่รู้ว่าแม่ไปใส่เขาก็เลยห้องบอกว่าแม่เนี่ยเป็นที่ถือถือเลขหลายเนี่ยแม่เนี่ยถือเลขหลาย
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าคอยถือหลายปานใดเจ้าถือเลขร้อยเจ็ดสิบว่าทันว่านั่นน่ะ
อืม
อืมเจ้าถือเลขร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อว่าทันว่านั่นเอ้าแม่ก็เลยว่าแม่นอีหลีบ่อีหลีเจ้าถือร้อยเจ็ดสิบเอ้ากูอย่าไปสองเงินตัวนี้แม่ก็เลยวางพี่
ค่ะ
ว่านี่แม่ก็เลยของตะว่า ถือเลขตัวใดเจ้าที่ถือเลขแม่จำได้ครับค่าค่าก็ฟรีศูนย์หรือศูนย์ฟรีหรือฟรีหนึ่งนี่แหละสองตัวนี่แหละจ้ะ
เลขออกนะบ่แม่
จ้าเลขออกแต่ว่าแม่เขาว่าแม่ถือร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แม่ก็เลยแม่ก็เลยดีใจเขาก็ดีใจแม่หูเมียขึ้นแม่ยังดีใจอยู่หัวใจตุ๊บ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  หูว่าเลขออกดีใจบอกหูเมียขึ้นดีใจปะเนี่ย แม่ก็เลยดีใจแล้วโดนสักพักแม่ก็เลยหลับต่อ หลับต่ออีกกับฝันอีกไหมจ้ะกับฝันถ้าฝันช่วงนี้ฝันว่า
ค่ะ
แค่เขาเอาเนี่ยมาแต่ใส่เนี่ยมาต้มต้มแล้วก็พาแม่ไปกินข้าว กินทั้งตำบักฮวงทั้งต้มเนี่ยแซ่บแซ่บหลาย มีแต่คนตายฟ้วนมาเนี่ยแม่ก็เรียกว่าเด็กตรงเขาล่ะนนทิยาแม่ก็เลยตัดสินใจโทรหานนทิยานี่แหละ
ค่ะ
เลขที่ที่ของแม่เนี่ยแม่ก็ว่าแม่เขาว่าแม่ถือร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าถือเลขตัวใดเขาว่าว่าฟรีศูนย์กับฟรีหนึ่งแม่จ้ะแม่จำได้จังทีละจ้ะกับค่ากับค่า
อืม
ถ้างูนี่มันเป็นหัวอยู่หางไหมจ้ะแม่ก็เลยเป็นกลมๆแม่ก็เลยว่า แม่ก็ตีตะพัดใดตั้งแต่แม่ฝันงูเลขออกต้องงวดละแม่ก็เลยว่า งูมีตัวหนึ่งแต่งูสีเขียวแล้วก็ กลมๆก็เป็นศูนย์แม่ก็เลยตี หนึ่งเจ็ดศูนย์แต่ตอนนั้นแม่ว่าท่านปากวันนี้มาฝันอีกเมื่อคืนนี่ตื่นขึ้นตีสาม
ค่ะ
ว่าเจ้าถือเลข ร้อยเจ็ดสิบเด้อมันตรงกับกันกับแม่ที่ฝันตองงวดแม่จ้ะฝัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นละแม่ก็เลยลองโทรหานนทิยาระวังมันคือมันเขาก็เลขดังแท้แต่ได้แม่ว่าน่ะนะ
แม่นค่ะ เลขเจ็ดศูนย์เลขสี่ศูนย์นี่บ่รู้ว่าเขาเจ้าจะรับบ่
แม่ก็เลยบอกให้แม่ก็เลยบอกให้ลูกสาวฟังเมื่อกี้ก็เว้าแม่ก็ว่าโอ๊ยแม่ดีใจถ้าแม่ฝันว่าแม่ถือเลขแม่ต้องเอาตัวนี้ล่ะต้องเอาตัวนี้
อ่า
สีอันก็สร้างสีดังก็สร้างแม่เอาเลขแม่แม่ก็เลยวางตีว่าก็ลูกสาวนั่น
อืม
โอ้ยแต่แม่ดีใจค่ะหลายถือเลขร้อยเจ็ดสิบแม่ได้วางสี แม่นี่กี้นี่กับตานี่ก็เว้ากันคือกันนี่ก็เลยเขียนไว้ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วเนี่ยเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ย
เลข ในนี่มี
กับกับกับศูนย์สี่กับสี่ศูนย์กับ กับหนึ่งสี่หนึ่งแม่เขียนไว้สำหรับเลขแม่จ้ะ
มีหนึ่งเจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งแม่มั่นใจโตได้ค่ะ
แต่วันนี้เอาเลขกันพร้อมด้วยจ้ะเพราะว่าตะเกามันที่ออกเป็นตัวกันตัวตัวอย่างแน่แม่ถือเอาหนึ่งแปดศูนย์
อืมเป็นหนึ่งแปดศูนย์
แม่ แม่แม่กันไว้ทั้งถ่ายทั้งดอกหนึ่งหกศูนย์ เพราะว่าล่องล่องกันไว้เบิ้งแม่จ้ะตะเกามันที่เป็นแบบนี้แม่
หนึ่งหกศูนย์ โตกันคือหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งหกศูนย์โตเน้นคือหนึ่งเจ็ดศูนย์แม่นบ่ค่ะแม่
จ้าหนึ่ง จ้า จ้าจ้าเน้นเจ็ดศูนย์จ้าตัดกันเอาจ้า ผมเพราะว่าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่ก็บนรางหลุดจ้าเพราะว่าแม่ฝันจังสี่ห้าเทียมันเข่า
อืม
งวดว่าหันแม่ก็ว่ามันตรงคักนู่นน่ะล่ะงวดแต่ว่าแม่บ่ได้ลงค่าตาตานี่เราไปผ่าตายาก ค่ะแม่นลงมันมันมันเปะเด้อแหละนนทิยากับแม่นลงอ่ะเพราะว่าน้องสาวเขาบอกแต่ว่าแม่ก็บ่ได้ฝันเอาเด็กน้องสาว
อืม
น้องสาวก็ย้ำมาซื้อเด้อซื้อเด้ออย่าลืมเด้อเขาให้ซีซีเก็บแม่ได้ตัดเอา
ค่ะ
นั่นล่ะแม่
สรุปว่าแม่ มีหนึ่งเจ็ดศูนย์ เป็นโตเน้นโตกันคือหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งหกศูนย์อ่าเลขสองโตก็จะมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งไปกลับบนล่างมีส่ำนี้เห็นบ่ค่ะแม่
จ้า จ้าจ้าจ้า อันเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ตัดน้ำไม่ได้เจ็ดศูนย์ก็ตัดเอาเลยจ้าตัดเอา
อ๋อเจ็ดศูนย์
เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์แต่ว่าเขาก็ซื้อสองตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แม่น้ำนี่แหละจ้า
ค่ะโอ้มันจะซื้อได้บ่แม่ <laughs> หนูว่าสิ
แม่ก็บ่รู้เพราะว่าแม่ฝันจังสี่แม่ฝันแม่ฝันมือเช้านี่ฝันขึ้นตีสามแม่นั่งดีใจหัวใจแม่ยังตุ๊บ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 แม่ดีใจหลาย
ได้ยินก็เจ้าว่ามัน อ่ะ
เมื่อกี้นี่บอกกับลูกสาวโอ้ยแม่ดีใจแม่ถึงร้อยเจ็ดสิบมันต้องเป็นเลขเด้อบอกกับลูกสาวนะ
ค่ะ มันฝันคือกันหมดสุคน <laughs> แล้วก็เลขเลขตรงกันเบิดบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดเลขคันคันมันเลขออกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หรือสี่ศูนย์นี่โอ้ยเขาแทบว่ามันทุกเจ้า
นะ
<laughs> มาแบบเดียวกัน
ว่ารู้แล้วจ้ะแต่ว่านี่แม่มาแม่แม่ว่ามัน ของแม่นี่อาทิตย์ตรงกับหลายเจ้าแต่ว่าแต่แม่สำหรับแม่ฝันแม่ได้หนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม
เพราะว่าคนมีแต่คนตายไม่เจ้าเฮ่จนจนห้องมาบอก เจ้าถือเลขแล้วถ้าที่จริงแม่ว่าท่านในในความฝันแม่ว่าท่านได้ซื้อเลขทำแต่ว่าเขาห้องมาบอกว่าแม่ถือเลข
อืม อื
เจ้าถือเลขร้อยเจ็ดสิบเด้อร้อยเจ็ดสิบบาทแม่ก็ดีใจแม่ก็เลยว่าโอ้ยดีใจหลายข่อยแต่เก็บไปสองหมื่นต้นเนี่ยก็ซื้อร้อยเจ็ดสิบแม่เลยวางสิ
ม เคยฝันบ่แม่
แม่ก็เลยว่า ฮะ
เคยฝันแบบนี้อยู่บ่
เคยเคยอยู่เคยอยู่ บัดนี้แม่ก็เลยว่าข่อยถือตัวได้ก็เลยว่าแม่จำได้เพราะว่าสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะจ้ะแม่จะเดือดคือแม่ดีใจหลายแม่ก็เลยบอกให้ตาฟังแล้วให้ลูกสาวฟัง
อืม
ให้กันได้กับตังแม่ที่ซื้อเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์แม่เลยวางสิที่ห้าวจนได้แม่เลยวางสิ
เราเราสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่ซื้อบ่
ซื้อจ้าซื้อซื้อไว้อยู่เพราะว่ามันมันเป็นจังซี่ก็สิซื้อไว้บ่หลายแต่ว่าแม่สิเน้นเจ็ดศูนย์
อืมตัวเน้นนี่คือเน้นเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งเจ็ดศูนย์แม่นบ่ค่ะแม่
จ้า จ้าหนึ่งเจ็ดศูนย์จ้าเพราะว่าฝันนั่นแต่มานี่ คันแม่นตัวกันคือหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหกศูนย์ไปจังซี่ละจ้ามันมันสิเป็นจังซี่แหม่
อืม
งวดปัญหาน้องสาวบอกสี่สี่เจ็ดมันก็ออกสี่สี่หกแม่จ้า
แม่น
แม่ก็เลยคิดว่าโอ้ต้องกันไว้จักหน่อย หมู่แม่ตัดกันเอาเด้มันว่าซื้ออีหลีเด้อหลานมาบอกมาบอกแต่ว่าบ่มีบ่เห็นตัวคนดอกเห็นแต่เสียงว่าซั่นว่าน่ะ
จ้าได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงว่าเลขเด้อซื้อเด้อซื้อสี่สี่เจ็ดเด้อบัดหมู่แม่ก็ไปซื้อแล้วก็ตัดกันเอา คันแม่นซื้อคันฮะ
งวดนี้เพิ่นบ่บอกแม่นบ่ค่ะงวดนี้เพิ่นบ่บอกแม่นบ่
อันบ่ทันไปหาเพิ่นเพราะว่าบ้านเพิ่นก็บ่ไกลอยู่สนามกีฬาขอนแก่นนี่มื้อนั้นแม่แวะไปกินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ไปกินข้าวน้ำน้องมันก็เลยว่ากูฝันว่าซั่นว่ากูฝันว่าหลานมาบอกว่าบักกึมมาบอกว่าซั่นแกวาจั่งซี้แม่ก็เลยว่าบอกว่าจังใดมันมากันว่ามาอีหลีนี่เฮ็ดให้เป็นแสงเห็นเด้อกันบ่มีตัวเฮ็ดเป็นแสงเป็นแสงวูบวาบวูบวาบจังซี่มันก็เลยเว้าว่าซั่นว่า
ค่ะ
ซื้อเอาเด้อนะซื้อเอาเด้อสี่สี่เจ็ดว่าซั่นว่าน่ะ มันกูฝันอีหลีเด้จังสี่อีหลีได้จะลืมซื้อว่าซั่นแกว่านั่นแม่ก็เลยบอกกับตาว่าซื้ออยู่ดอกแต่ว่าซื้อบ่หลายก็เลยว่าเป็นเลขที่บ่มักปานใดก็เลยวาจั่งซี้
อืม ค่ะ
บัดนี้พ่อพ่อหลอกมือมือเลขออกเสาเลขออก แม่ก็เลยเขียนเอาที่เอาบินไปซื้อน้ำก้นข้างบ้าน
ค่ะ
แม่อืมไปเขียนไปเขียนน้ำข้างบ้านวันนี้แม่ก็เลยว่าเขียนสี่สี่เจ็ดแม่เขียนเจ็ดสี่แล้ววันนี้แม่ก็สิมาเขียนสี่เจ็ดดันไปเขียนสี่สี่ตรงกับเลขบอกอีกว่าเนี่ยตรงสี่สี่กับน้องสาวบอกอีกเนี่ยแม่ก็เลยว่ามันต้องเป็นสี่สี่เด้อแม่ก็ว่าแม่นอีหลีแม่
ค่ะ อืม
แต่ว่าคนคนขายเลขเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยมีแต่ว่าสั่งผือน้ำเบบเอา
อืม
คนขายเพิ่นเลิกเบิดบ่รู้อย่างบ่ได้อันหลายเพิ่นเลยบ่ขาย
อ๋อมันขายยากงวดนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดเด้แม่จักสิซื้อได้บ่ได้
เนาะ อันนี้น้ำเวบบ่อันดอกบ่อันแต่ว่าซื้อหลายบ่ได้เขาบ่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
อันที่เป็นจังซั่นอันนี้ก็เสี่ยงไว้เด้อนนทิยาเด้อหาเทียโซ
ค่ะอ๋อขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟซี
จ้าจ้า
โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าให้ถูกๆเด้อนนทิยาเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ
จ้า จ้า
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญนะคะ สรุปว่าเพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ผู้ใจบุญนะคะ